ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะเป็นไตรมาสแรกนะคะ ก็คือเดือนมกรา เดือนกุมภา แล้วก็เดือนมีนาคมค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ สามารถดูแบบลัคนาก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันค่ะ วิธีการหาลัคนานะคะ เดี๋ยวกวางจะเอ่อพิมพ์เอาไว้ให้ เอ่อในบล็อกด้านล่างนะคะ สามารถไปกดดูได้นะคะ เอ่อในคลิปนี้นะคะ กวางก็จะเป็นคำทำนายโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เอ่อดังนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ กวางจะเปิดในเรื่องเด่นๆขึ้นมาค่ะ ถ้าเกิดว่าไพ่ขึ้นอะไรมาเรื่องเด่นเรื่องนั้น กวางก็จะพูดเรื่องนั้นนะคะนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะต้องเป็นเรื่องของความรักหรือแบบนี้นะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรจะต้องระวัง กวางก็จะพูดในสิ่งสิ่งนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ที่กวางเปิดขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็จะเป็นคำทำนายล่วงหน้าไปเลยนะคะ มาดูไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ไพ่พลังงานหลักของคุณก็คือไพ่สองไม้ค่ะ ในช่วงนี้นะ ชาวราศีพฤษภ จะรู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ อยากเปิดโลกทัศน์ตัวเองนะคะ อยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อืม ในช่วงนี้อาจจะมีการแบบติดโซเชียลนะ ติดเอ่อหาความรู้ต่างๆ ทางโลกอินเทอร์เน็ตก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะมีความรู้สึกอยากท่องเที่ยวค่ะ อยากเดินทางเหลือเกินนะคะ อยากจะไปต่างประเทศนะ อาจจะเป็นเพื่อการเรียนรู้ใหม่ๆก็ได้ หรือว่าเอ่อย้ายไปอยู่เลยก็ได้ค่ะอืมอาจจะคิดแบบเออไปตั้งรกรากที่ต่างประเทศที่ที่ใหม่นะ มีสิ่งใหม่ๆ ช่วงนี้ค่ะ คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เออ แต่จริงๆคือมันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับชาวราศีพฤษภมากๆนะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นธาตุดินใช่ไหมคะ ธาตุดินมีความหนัก เออพอมีความหนักเนี่ยก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ คืออยากจะอยู่มั่นคง อยากจะอยู่กับที่อย่ามายุ่งกับฉันเลยและอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะนะชาวราศีพฤษภได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ เอออาจจะได้รับอิทธิพลจากดาวใหม่ๆ ในโหราศาสตร์ตะวันตกด้วยก็ได้นะคะ อยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ อยากที่จะเข้าสังคมใหม่นะคะ เออเหมือนเปิดโลกทัศน์นะคะ ในช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภมันจะมีความมั่นใจในการทำนู่นทำนี่อะค่ะ อืม แต่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เออต้องบอกอย่างนี้ก่อน เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าไพ่สองไม้เนี่ยสังเกตไม้เนี่ย เวลามันตั้งกันเนี่ย มันแบบเป็นคู่ขนานนะคะ แล้วมันอยู่ห่างๆกันนะคะ มันอยู่อย่างนี้ เออ ดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันจะมีความรู้สึกว่ามันห่างกันค่ะ อืม บางคนที่อยู่ห่างกันไกลเนอะ เออคุยกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็เข้าใจแหละว่ามันมีความห่างอยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะคะ แต่ใครที่แบบอยู่ใกล้กันอะ อยู่ใกล้กันแบบเออเธอกับฉันอยู่บ้านเดียวกัน เธอกับฉันนี่คือเป็น neighborhood กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกได้ค่ะว่า เฮ้ยทำไมเราไม่หวานเหมือนเดิมนะ ทำไมเราความรักความรู้สึกมันมันห่างกันออกไปนะ มีความไม่สนอกสนใจกันเหมือนเมื่อก่อน ด้วยความที่เป็นพฤษภอยู่แล้วความพฤษภเนี่ยไม่ค่อยเอาใจใครหรอกค่ะ อืม ไม่ค่อยเอาใจใครหรอก แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่พฤษภดีมากเลย ก็คือความซื่อสัตย์ พฤษภนะ ถ้ารักใครนะ ก็คือยึดมั่นกับคนนั้นไปตลอดเลยค่ะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง เออ ต้องมี ต้องมีคำวงเล็บตรงนี้ตลอดเลยนะ ว่าพฤษภไม่ชอบเปลี่ยนแปลงค่ะ ชอบอะไรแบบเดิมๆ smooth smooth ไปอย่างงี้ใช่ไหมเอ่ย <laughs> ใครไม่เป็นแบบนี้นะ บอกกวางได้นะคะ กวางจะได้ record เอาไว้กับตัวเองว่า เออ ชาวราศีพฤษภก็มีแบบที่แบบไม่ชอบเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันนะคะ เออ คอมเมนต์มาเนอะ อ่ะ มาดูจากตรงนี้นะคะ กวางมองว่าถ้าเกิดทำพวกธุรกิจเนาะ ก็อาจจะทำพวกเกี่ยวกับเทรด เอ่อ เอาของมาขายของต่างประเทศต่างประเทศแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คืออะไรก็ได้ที่ดีลกับ ต่างชาติ ดีลแบบ international ค่ะ ตรงเนี้ยค่อนข้างโอเคนะ ไปได้อยู่ เพราะว่ามีไพ่สามถ้วยขึ้นมาประกอบค่ะ สามถ้วยเนี่ยคือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้ก่อน เออ ให้ดีก่อน ไม่ใช่แบบใครมาบอกเล่า เออ เธอ ตอนนี้การลงทุนอันนั้นมันดีมากเลยนะ ลงทุนไหมอะไรเงี้ย อันนี้คือการบอกเล่า อย่าไปฟังการบอกเล่า เราจะต้องขวนขวาย เออ ด้วยตัวเองนะคะ หาความรู้ด้วยตัวเอง ถ้ามันผิดพลาด มันก็ผิดพลาดที่ตัวเรา เออ มันไม่เจ็บ มันถ้าเกิดว่า ตัวเราอ่ะ ผิดพลาดที่ตัวเรา มันไม่เจ็บใจเท่ากับคนอื่นมาบอกกันนึกออกว่า เออ ทำไมเราต้องไปแบบ เออ เชื่อ เชื่อคนอื่นเขาอะไรเงี้ย อืม เนาะ อ่ะ ชาวราศีพฤษภมีอะไรอีกล่ะ ไพ่เดินทาง ไพ่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะค่ะ มีไพ่แปดไม้ขึ้นมาด้วยนะ แปดไม้ค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานค่ะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เออ หรืออาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน บางคนเนี่ยอาจจะเอางานอะไรมาให้ เพื่อให้เราได้โชว์ศักยภาพนะคะ แล้วหัวหน้างานเนี่ยอาจจะเห็น อืม อาจจะเห็นก็เป็นไปได้ค่ะ และอาจจะทำให้เกิดการ transfer เกิดขึ้นก็ได้ อาจจะมีการโยกย้าย เออ บางทีคุณอาจจะทำงานอยู่บริษัทต่างประเทศ และการโยกย้ายเนี่ยก็อาจจะทำงานที่แบบ headquarter ที่ สหรัฐอเมริกาเลยอะไรแบบนี้ คือมัน มันแบบเป็นภาพที่ใหญ่มากขึ้นนะคะ เออ ดูแล้วค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะ แต่ช่วงนี้จะต้องระวังอย่างนึงนะของชาวราศีพฤษภนะคะ ระวังในเรื่องของ เอ่อ ป่วยค่ะ ป่วย คิดมากจนป่วย คิดมาก เออ จนแบบเราไม่มีเวลานอน ทำงานเยอะมากจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เออ อาจจะแบบ เนี่ยล้มได้ ดังนั้นช่วงนี้จะต้องระวังเนาะ กวางจะพูดถึงสิ่งที่ต้องระวังหรือว่าใน negative way ด้วยนะคะ ไม่งั้นถ้าจะพูดแบบ positive บ่อยๆ บ่อยๆ เนี่ย กวางคิดว่ามันก็ดูแปลกเนาะ มันก็ดูขายฝันเกินไปนะคะ การที่กวางพูด post เอ่อ negative ไว้เนี่ย เพื่อที่คุณจะได้ระวัง และก็จะได้ระวังตัวมากขึ้น อย่างเช่น อ่ะ อย่างเช่น กวางบอกว่า เออ เนี่ย คุณจะป่วยนะ เออ เราก็ไม่ไปแบบว่า เมาจนหัวราน้ำ หรือว่าทำให้ตัวเองตากฝนเยอะๆ จนป่วย หรือออกไปเดินป่าโดยที่ไม่ ไม่ระวัง อืม เนี่ยมันเป็นการระวังค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พูดอะไรเกี่ยวกับพวก เออ ต้องระวังเลยเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะชีวิตคนเราเนี่ยมีทั้งบวกมีทั้งลบนะคะ อืม พอเราพูดอย่างเงี้ยทำไงเอ่ย ทำมันตรงกันข้ามค่ะ เออ บอก บอกที่เรา เอ่อ ในเรื่องป่วยใช่ไหม เออ เราก็ stay home สิ stay safe สิ เออ นะ เอามาดูต่อกันนะคะว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีพฤษภ ช่วงที่ผ่านมากวางมองว่ามันจะมีอิทธิพลดวงดาวดวงดาวหนึ่งอะค่ะ ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเก็บตัว อยู่กับบ้าน ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนฝูงมากนัก เก็บตัวนะ ในช่วงระยะเวลาเนี้ยค่ะ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงละ นะ จากการที่เราเนี่ยดู เอ่อ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเยอะแยะ เริ่ม เริ่มสู่ออก ออกโลกภายนอกเลยใช่ไหมคะ หลังจากนี้ค่ะ คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น นะ เข้าสังคมได้เจอเพื่อนเจอฝูงมากขึ้น บางทีเพื่อนคุณเนี่ยอาจจะลืมหน้าลืมตาคุณไปแล้วก็ได้นะคะ นะ แต่ว่าในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาค่ะ จะได้เจอสังคมใหม่ๆ อืม ตอนแรกๆอ่ะ ชาวราศีพฤษภอาจจะไม่ค่อยโอเคในการเปลี่ยนแปลงเนอะ สังคมใหม่งานใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ แต่ว่าทำให้เคยชิน ให้เคยชินนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะโฟลว์ไปอีกนะคะ อืม มาดูกันต่อนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีพฤษภจ๋า ต้องระวังนะคะในช่วงนี้ในการกินจุกกินจิกนะ เออ มีไพ่ Empress ขึ้นมาค่ะ อืม กินจุกกินจิกแล้วมันก็จะทำให้น้ำหนักขึ้นค่ะ เออ ไพ่ Empress เนี่ยเป็นไพ่ผู้หญิงก็จริง แต่ไม่ได้หมายถึงจำกัดแค่ผู้หญิงนะ ก็คือผู้ชายด้วยนะคะ หลายๆเพศด้วยเนี่ย อืม ต้องระวังเรื่องของการกินจุกกินจิก กินกลางคืน เออ หรือการที่คุณไปเที่ยวไปเจอเพื่อนฝูงแล้วแบบเข้าปากเข้าปากเข้าปากเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม เออ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีการใช้เงิน ไปกับเรื่องของการแต่งตัว นะคะ การแต่งตัว การแต่งองค์ทรงเครื่อง นะ เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะ อืม อาจจะใช้เงินไปอย่างนี้ แล้วก็ใช้เงินไปเรื่องของของกินด้วย ดังนั้นก็ต้องควบคุมนิดนึงค่ะ เห็นไหม เราสามารถทำตรงข้ามได้เนอะ เออ พอไพ่บอกว่าอย่างนี้ใช่ไหม ฉันก็ save สิ ฉันก็จดรายรับรายจ่ายสิ เออ ฉันก็วันเนี้ย เออ อยากจะไปกินปกติกินชาบูสิบวันเลยเนี่ยก็เออลดหน่อยนะคะ เหลือห้าวันอะไรเงี้ย เราก็ plan ได้เห็นไหม อืม มาดูต่อนะ มีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาค่ะ สี่เหรียญขึ้นมาในตำแหน่งสุดท้ายนะคะ นั่นหมายถึงว่า ช่วงนี้ให้ save เงินหน่อย ช่วงนี้ให้ save เงินหน่อยนะคะ เออ มันจะมีความรู้สึกอยากออกไปเจอเพื่อนเจอฝูงอะแหละ พอไปเจอเพื่อนเจอฝูงมันก็อยากใช้เงินนะคะ เออ ดังนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ เนี่ยไพ่เก้าถ้วย เลขเก้าเนี่ย มันหมายถึงความสุขค่ะ เออ หมายถึงความสุข ณ ช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำแล้วมีความสุข จะ happy มากๆเลย อืม ลองดูสิ ลองดูเดือนมกราคม คุณจะรู้สึก happy นะ ในการที่จะแบบ เออ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อืม นะคะ กวางขอไพ่ห้าไม้ค่ะ ห้าไม้ มันมีไพ่ห้าไม้ขึ้นมา เหมือนจะไปทะเลาะกับใครเลยนะ อ่ะ เออ มันอาจจะมีในเรื่องอดีตอะกลับมา คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ ต้องบอกงี้ก่อน คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ อาจจะเป็นเพื่อนฝูง อาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็นญาติพี่น้องนะคะ นะ มีโอกาส จะมีปากมีเสียงกับเขา จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเขา ดังนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยง อืม อารมณ์ประมาณว่าเห็นหน้าก็หงุดหงิดแล้ว <laughs> อารมณ์แบบเห็นหน้าเธอ ฉันก็แบบ หืม นอนไม่หลับแล้วมันแบบ อยากจะต้องแบบมีปากมีเสียงนะคะ ดังนั้นพอรู้อย่างนี้นะคะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะจ๊ะ อืม อ่ะ ไม่มีอะไรละของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคือปังเวอร์ เรื่องงานก็ดีมาก จะมีโอกาสได้ เอ่อ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สิ่งที่หวังไว้ก็จะได้ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อกี้กวาง เห็นไพ่ใบหนึ่ง มีไพ่สามถ้วยใช่ไหม แล้วไพ่ Empress เนอะ เออ ใครที่กำลังอยากจะ plan อยากให้เขามาขออย่างเงี้ย เออ หรือแบบว่า เออ จะมีโอกาสที่จะไป step ต่อไปไหม บอกเลยว่ามีค่ะ ชาวราศีพฤษภเนี่ย เออ มี โอกาสที่จะไป step ต่อไป แต่งงแต่งงาน เป็นงานมงงานมั่นอะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสมากๆเลย หรือไม่ก็อาจจะไปแนะนำให้รู้จักญาติผู้ใหญ่แบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับเดือนมกราคมค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อเดือนกุมภาพันธ์กันนะคะ มาดูคำทำนายของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เอ่อ ไพ่พลังงานหลักของชาวราศีพฤษภนะคะ ที่วางเปิดได้ก็คือไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการจินตนาการ การเพ้อฝันนะคะ การวาดฝันต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่แบบว่า เอ่อ คิดเยอะคิดมาก คิดไปเอง คิดไปก่อน เออ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพฤษภค่ะ จะมีจินตนาการเยอะมาก ดังนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะ เออ เกี่ยวกับอาร์ตต่างๆนะคะ กราฟิกดีไซน์ หรือแม้กระทั่งเป็นยูทูบเบอร์ เอ่อ TikToker นะคะ ที่จะต้องใช้ เอ่อ จินตนาการในการวาด เอ่อ แผนออกมาเนี่ยค่ะ เดือนนี้จะทำได้ดีมากๆ จะไหลลื่น ปื๊ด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 ไปเลย อืม อันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ positive มากๆนะ แต่อีที่ negative เนี่ยค่ะ ก็คือการที่คุณชอบคิดไปก่อนน่ะ คิดไปเอง เออ อาจจะไม่ค่อยดีนักในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ อืม บางทีคุณอาจจะ เอ่อ เห็นเขา ไม่ค่อยได้คุยกับเราเลยนะคะ คุณก็คิดไปแล้วว่าไม่สนใจกัน ไม่รักกันนะคะ แต่จริงๆเขาอาจจะโฟกัสอยู่กับเรื่องงานก็ได้ค่ะ นะคะ อาจจะเข้าประชุมอยู่ เออ หรืออาจจะ อาจจะอยู่กับญาติพี่น้องหรืออะไรแบบนี้ แต่เราเนี่ยมักจะคิดไปเอง คิดไปก่อนนะคะ ดังนั้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์อาจจะต้องระวังของ เอ่อ การคิดไปเองนะคะ เอ่อ แล้วก็ เดือนนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภจะช่างจินตนาการ จินตนาการในรูปแบบที่ว่าอยากได้นู่น อยากได้นี่ อยากได้นั่น เออ จะมีความอยากได้ไปหมดเลยอะ เออ อยากได้กระเป๋าใหม่ อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ นะ แต่ว่ามันเป็นความฝันที่โอเคนะ เออ มันเป็นความฝันที่ดีมากๆที่คุณมีความฝันอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะไปถึงฝั่งฝันค่ะ ดังนั้นค่ะ ในช่วงเดือนนี้ เซตไปเลยค่ะ set goal ไว้ นะคะ หรือว่า list ไว้แบบ manifest ไว้ว่าข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม อยากได้อะไรบ้างนะ เราจะต้องทำยังไงบ้าง เออ list ไว้เลย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ตามนั้นค่ะ นะ มีโอกาสที่ได้ได้ตามนั้น แต่ว่าจะต้องทำด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะ ต้องทำนะ อืม เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวกวางขอเปิดขยายหน่อยนะคะ อืม ชาวราศีพฤษภนะคะ จะต้องระวังเรื่องของการใช้เงินค่ะ หน้าใหญ่ใจโต เออ การที่คุณเข้าสังคมใหม่ๆเนี่ย จากอิทธิพลของที่เราดูไปเดือนมกราใช่ไหม คุณจะต้องเข้าสังคมใหม่ เจอเพื่อนใหม่ เจออะไรใหม่ๆเนี่ยค่ะ เนี่ย มันทำให้คุณต้องใช้เงินเยอะค่ะ พอใช้เงินเยอะเนี่ย แล้วใช้จ่ายแบบบ้าคลั่งเลยนะ เนี่ยใช้จ่ายแบบบ้าคลั่งมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องหน้าใหญ่ใจโตนะ ชาวราศีพฤษภจริงๆพื้นฐานของชาวราศีพฤษภเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอเรารู้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบทำแบบตรงข้ามเนอะนะ ก็เซฟเงินไว้ประหยัดเงินไว้นะคะ ไม่ต้องไปใช้จ่ายอย่างที่อืมมันสุรุ่ยสุร่ายแล้วไม่มีประโยชน์นะคะ อืม แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ห้ามให้ใครหยิบยืมเงิน ถ้าหยิบยืมเงิน มีโอกาสที่จะขึ้นลงขึ้นศาลนะ เออ มีโอกาสจะต้องไปบันทึกประจำวันอะไรแบบเนี้ย เออ หรือไม่อาการซื้อของอะไรของคุณ แล้วก็แล้วแต่ตามออนไลน์นะคะ เพราะว่าจากอิทธิพลของเดือนมกราเนี่ยเรา search ใหญ่เลยนะ ท่องอินเทอร์เน็ตใหญ่เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีๆก่อน เออ ดูให้ดีๆก่อน เพราะมีไพ่ justice ขึ้นมา อืม อาจจะต้องแบบพึ่งกระบวนการยุติธรรม เออ อาจจะแบบซื้อของแล้วไม่ตรงปกนะคะ หรือว่าการที่เราโอนเงินไปแล้วเราไม่ได้สินค้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นจะต้องระวังนะในเรื่องนี้นะ ห้ามให้ใครกู้ยืมนะ แล้วก็เวลาซื้อของจะต้องดูดีๆค่ะ อืม เอ่อ นอกนั้นนะคะที่มี เดี๋ยวกวางขอนิดนึงค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ เออ ไม่ใช่อัศวินถือถ้วยสิ หมายถึงอะไรนะ อืม อืม ความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ เอ่อ ในช่วงนี้ค่ะ กวางมองว่ายังคงต้องดูดูไปก่อน สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าเพิ่งรู้จักใหม่ๆนะ จะต้องดูไปก่อน เพราะว่ามันมีไพ่เจ็ดถ้วยเป็นตัวตน แล้วก็มีข้างๆเนี่ยคือเก้าถ้วยนะคะ ต้องระวังว่าเราเนี่ยจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็การที่มีคนเข้ามาหาคุณเยอะทีเดียวหลายๆคน แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เลือกไม่ถูก รู้จะเอายังไงดีนะคะ อืม อันเนี้ยจะต้อง ต้อง ต้องระวังนิดนึงนะ อืม แล้วก็แต่ละคนเข้ามาเนี่ย กวางมองเห็นว่ามันยัง ยังมีความแบบไม่ชัดเจน ยังมีความแบบต้องคุยกันไปก่อนอ่ะ อืม ถามว่าเขามีเสน่ห์ไหม เขาก็มีเสน่ห์ค่ะ กลัวแบบคุณอาจจะหลงรักเขาไป ไปก่อนแล้วอย่างนี้นะคะ อืม ไพ่ Tower หมายถึงอะไรเนาะ Tower อืม ไพ่แต่ละอย่างที่กวางขยายขึ้นมา มักจะเป็นในเรื่องของคนค่ะ ที่เข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณนะคะ เห็นคุณแบบได้ดี คุณมั่นคง ก็จะมีคนมาหาประโยชน์ต่างๆ ดังนั้นน่ะ ช่วงนี้ถ้าเกิดยังไงก็ต้องระวังตัวนะคะ ว่าเขามาในรูปแบบไหนนะ อืม แต่ก็ช่วงนี้ก็จะ happy มากๆอ่ะ เออ ของชาวราศีพฤษภนะ กวางดูแล้วก็ happy มากๆ อ่ะ เนี่ย อย่าให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มีไพ่ของการทะเลาะกันอยู่อะค่ะ ก็มีโอกาสที่จะแบบว่ามีปากมีเสียงทะเลาะกับ คนนั้นอาจจะต้องขาดเพื่อนขาดฝูงกันเลยทีเดียวนะ อืม ดังนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในเดือนมีนาคมค่ะ มาดูเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีพฤษภกันนะคะ ไพ่พลังงานหลักที่วางเปิดได้นะคะ ก็คือไพ่แปดเหรียญค่ะ สมมงกับชาวราศีพฤษภมากๆนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มาบอกว่าทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดค่ะ เออ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรนะคะ แพลนเอาไว้ที่มีในเดือนกุมภาพันธ์ที่คุณมีความฟุ้ง มีความแบบวาดฝันไว้ว่าจะทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นนะคะ ในเดือนนี้ค่ะจะมีแบบออกผลขึ้นมาให้เราได้แบบชื่นชมนะคะ อาจจะได้ปันผลนะคะ อาจจะได้กำไรจากกิจการงั้นๆ กิจการนั้นๆนะคะ หรือขายของอะไรก็แล้วแต่ก็ค่อนข้างปังค่ะ เออ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ จะไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับเรื่องของเงินทองนะ ความรักความสัมพันธ์มันจะไปในแบบช้าๆค่ะ ช้าๆแบบ slow motion มากๆเลย อารมณ์ว่า ค่อยๆเรียนรู้กันไป นะ เธอกับฉันเป็นอะไรกัน เธอเป็นยังไง ฉันเป็นยังไง เออ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ไปเรื่อยๆ ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบที่มาอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็ King of Wands ค่ะ กวางมองว่า ในช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูง เรื่องของสังคม กิจการอะไรใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ทำให้คุณได้เงินนะ หรือถ้าคุณคิดว่า เออ จะเปิดร้านอันนี้ในเดือนนี้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กวางก็มองว่าก็ยังโอเคนะ ก็ทำได้นะคะ หรือว่า เออ จะเอาของอะไรมาขายในช่วงของเดือนมีนาคมดีไหม ก็ดีค่ะ เพราะว่ามีไพ่สามเหรียญขึ้นมาค่ะ ในเรื่องของค้าขาย จะไปในทิศทางที่บวกมากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องระวังค่ะ มีไพ่ห้าไม้ขึ้นมาอีกแล้วนะ เดือนที่แล้วก็ขึ้นมา เดือนนี้ก็ขึ้นมา ระวังใจร้อนค่ะ ระวังด่วนค่ะ ด่วนแบบพูดอะไรไป แล้วก็ไป เสียดแทงใจคนอื่น แล้วก็อาจจะทำให้เกิดคดีความกันนะ ในไพ่คดีความมันขึ้นอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์อยู่แล้วเนาะ อืม ดังนั้นคงอาจจะต้องระวัง หรือการที่มีลูกค้าเข้ามาเยอะอะ ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดอะ รำคาญ <laughs> บางทีอาจจะมีความรู้สึกรำคาญ เพราะว่าชาวราศีพฤษภเขาจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆเนาะ นิ่งๆ ไม่ค่อยแบบอยากจะพูดคุยอะไรกับใครมากสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นอะพอเจอคนจุกจิกมากๆอะ มันก็มีความอดทน มันก็มีขีดจำกัดอะเธอจ๋า มันก็อาจจะปิดขึ้นมาก็ได้นะคะ ดังนั้นก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการทะเลาะกับลูกค้าค่ะ อืม ทะเลาะกับลูกค้า คิดว่าพฤษภไม่ไปทะเลาะกับใครหรอก คนอื่นนะจะเอาเรื่องทะเลาะมาให้ชาวราศีพฤษภอะนะคะ อืม เพราะกวางคิดว่าพฤษภนี่คือใจเย็นสุดๆแล้วนิ่งสุดๆแล้ว อืม แต่พอได้ระเบิดอะ พฤษภอะพอได้ระเบิดปุ๊บ ตุ้มกลายเป็นโกโก้คันไปเลย คือหนักมากนะกวางคิดว่านะ อืม อ่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ เข้าสังคมคนใหม่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนฝูงเดิมๆนี่แหละ ที่เราแบบล้างลาไปแล้ว เออ ไม่ได้เจอมานาน ก็มีโอกาสจะได้ติดต่อกันในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ติดต่อนะ เพราะว่าคิดว่าในช่วงปีที่ผ่านมา ชาวราศีพฤษภจะประมาณว่า จะอยู่ในแบบบับเบิ้ลของตัวเอง จะอยู่ในโลกของตัวเอง ไม่อยากที่จะสังสรรค์พูดคุยอะไรกับใครมากนักนะคะ นะ แต่ว่าในช่วงเนี้ย เพื่อนฝูงอ่ะจะเริ่มจะได้คุยมากขึ้นแล้วล่ะค่ะนะคะ ในช่วงนี้นะ ดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กัน สำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสได้เจอความรักใหม่ๆ จากไหนล่ะ จากการเดินทางค่ะ จากการท่องเที่ยวของคุณนั่นแหละค่ะ คุณเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด คุณเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็มีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่ หรือแม้กระทั่งการที่คุณใช้โลกออนไลน์ค่ะ Dating Application ต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปนานๆนะคะ อย่าเพิ่งผลีผามใจเร็วไปนะคะ เอ่อ แล้วก็สำหรับใครที่มีความระหองระแหงนะคะ มีการทะเลาะกันนะ ต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะมีไพ่สี่ดาบขึ้นมา มีห้าไม้ แล้วก็ไพ่ The World เมื่อกี้ที่เปิดไป ไพ่สามไม้ สามใบที่ขึ้นมาเนี่ย มันบ่งบอกถึงการเลิกลากันนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่อยากเลิกลากัน อยากที่จะไปต่อนะคะ กลับมาคุยกันอย่างสันติดีกว่า กลับมาคุยกันอย่างแบบใช้ความรักความเข้าใจในการคุยกันนะคะ ไม่งั้นมันมีแบบไปคนละทิศคนละทางนะคะ มีการแบบจบกันก็เป็นไปได้นะ ดังนั้นนะ กลับมากอดกันรักกันจะดีกว่านะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะคะ ไม่ได้ระหองระแหงเนอะ ก็ยังคงแบบว่ายังคงรักกันได้มากอยู่นะ ยังคงไปได้เรื่อยๆค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เช่นเดียวกันค่ะ จะต้องระวังค่ะ ถ้าทะเลาะกันอยู่ ก็มีโอกาสไปไม่รอดสูงนะคะ แต่ถ้าไม่ทะเลาะกัน ความรักความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตมีโอกาสชัดเจนนะ เออ ต้องแยกเป็นแบบนี้นะคะ เพราะไพ่แต่ละชุดเนี่ยมันอ่านไม่เหมือนกัน นี่กวางอ่านให้ครบเลยนะ <laughs> อ่ะ ก็ต้องระวังนะคะ อืม ในช่วงนี้มีอะไรบ้างนะ กวางขอไพ่สี่ดาบค่ะ สี่ดาบหมายถึงอะไรเนาะ อืม ต้อง อ่ะ คนที่คบกันแบบทางไกลนะคะ เขาเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะ ตรงนี้จะต้องระวังมากๆเลยนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการระหองระแหงเกิดขึ้น มีความรู้สึกที่มันจางลงไปแล้ว หรือเขาอาจจะไม่อยากไปต่อ หรือคุณอาจจะไม่อยากไปต่อก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะ อย่าชะล่าใจนะคะ กวางคิดว่าน่าจะเป็นตัวคุณแหละ เพราะว่าไพ่นี้เปิดขึ้นมาในหน้าของคุณเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นที่ตัวคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อ รู้สึกว่ามันไม่อินเหมือนเดิมแล้ว มัน มันแบบ หรือบางทีการที่เขาเนี่ยอาจจะ เอ่อ อยากให้คุณย้ายเนี่ย มีไพ่เดินทางใช่ไหม อยากให้คุณย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ย้ายไปอยู่กับเขา หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่พฤษภไม่ชอบเลย อืม พอการที่เปลี่ยนแปลงในสิ่งสิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อก็ได้ ทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นก็ได้นะ เออ ดังนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ไพ่ในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะ ใครที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศต่างประเทศนะคะ จากที่ ดีเลย์มาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นะ ที่อาจจะมีการผิดพลาดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ อยากไปแล้วไม่ได้ไปเนี่ย เดือนมีนามีโอกาสได้ไปนะคะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ เจ็บคอ เออ กวางฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ กวางเพิ่งเคย เคยทำอันเนี้ยครั้งแรกนะ ก็ปกติไม่ค่อยทำคลิปยาวๆเงี้ยค่ะ เพราะว่ากวางแบบเหนื่อยง่ายนะคะ เอ่อ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ <coughs> กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ